สวัสดีนะคะเพื่อนๆน้องวีทำงานนะจ๊ะอยู่กับบอส <laughs> เดี๋ยวทำอันนี้เสร็จ จะพาเพื่อนไปดูอะไรนะ สวัสดีนะคะเพื่อนเลิกงานแล้วนะคะ เพื่อนเสร็จงานแล้วเนาะเดี๋ยวน้องบีจะให้ดูอะไรนั้น น้องบีได้รางวัลมานะ เพื่อนมี2ใบ อันนี้เบาๆบางๆนะคะเพื่อนเขาใช้นี่นะเพื่อนก็เดี๋ยวแกะดูเนาะว่าเขาใช้นี่เท่าไหร่อันนี้ เดี๋ยวค่อยแกะนะเบาๆนะเพื่อนคงไม่กี่ตังค์หรอกมั้งนี่อันนี้หนา อันนี้หนานิดนึงเขาฝากมาเขาบอกว่า ค่าปรับ เขาพูดว่าปรับนะเพื่อนค่าปรับไม่รู้ปรับอะไรนะเพื่อนเนาะค่าปรับ <laughs> ก็บอกให้น้องบีไปซื้อกระเป๋าหลุยนะช้อปปิ้งช้อปปิ้งนะคะเพื่อนเนาะก่อนจะแกะนะหนานะเพื่อนหนักๆเนาะคือก่อนจะแกะนะเพื่อน เดี๋ยวบีจะเล่าให้เพื่อนฟังก่อนว่าทำไมเขาเอามาให้บีทำไมเนาะ ถ้าเพื่อนจำคลิปนั้นได้ใช่ไหมคลิปที่เพื่อนบีบีอะที่เขามีแฟนเป็นคนไทยเนาะแล้วก็ ที่เมียเขาทำให้เขาล้มละลายอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนเนาะทีนี้เขาก็อยู่คนเดียวมาตลอดนั่นเลยนะ เขาก็รู้จัก คนหนึ่งเนาะเหมือนคนรู้จักเขาแหละเพื่อนเขาตัวคนเดียวใช่ไหม เขาป่วยอย่างเงี้ยเพื่อนเขาป่วยแล้วก็ เพื่อนบีเขาก็จะใช้เพื่อนบีให้ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ยนะเขาป่วยหนักเขาก็เลย ทำพี่ไหนเขายกมรดกให้เพื่อนบีบีเนาะเพื่อนบีเขาได้มรดกมาเยอะเนาะก็เลยมาแบ่งให้บีไปช้อปปิ้งกระเป๋าหลุยเขาเห็นบีชอบช้อปปิ้งไงเพื่อนเขาก็เลย ให้น้องบีมานะน้องบีกำลังจะมีกระเป๋าหลุยนะเพื่อนเดี๋ยวค่อยเกะเนาะหนาๆนะคะ ทีนี้ให้ทำไม <laughs> ให้ทำไมบีก็ถามว่าให้ทำไมบีก็ถามเขาว่าให้บีทำไม เขาบอกว่าค่าปรับ ปรับที่แบบเหมือนเขาตัวคนเดียวเนาะเพื่อนเดี๋ยว ตามแฟนบีไปนั่งกินเหล้าด้วยอะไรด้วยก็อยู่กับฉันก่อนกลับดึกไงมีแต่ลากแฟนเราไปนู่นลากแฟนบีไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปนู่นอะไรอย่างเงี้ยทิ้งให้บีอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยไปนั่งกินเหล้ากินเบียร์มันก็เรื่องปกติของผู้ชายเนี่ยเนาะเพื่อนๆเนาะแต่แบบ เขาบอกว่าค่าปรับ ให้เธอที่ฉันพา ผัวเธอไปนู่นไปนี่ไปนั่งกินเบียร์กลับบ้านดึก <laughs> อะไรอย่างงี้นะเพื่อน นั่นเลยนะเพื่อนเนาะเขาให้ค่าปรับบีบีมานะคะ เพื่อนขอบคุณนะคะขอบคุณนะจ๊ะ แกะนะเพื่อนแกะของอันนี้เบาๆนะคะอันนี้ของเจ้าหนี้เนาะ ไม่รู้ว่าเขามาใช้หนี้บีเพราะว่ามาดูคลิปบีทวงหนี้หรือเปล่านะเพื่อนเนาะ เอะอะทวงหนี้นะเพื่อนเดี๋ยวถ้าเขาดูคลิปแล้วมาใช้หนี้อย่างนี้นะเพื่อนบีจะอัดคลิปบ่อยๆฮะทวงหนี้เนอะลูกหนี้บีเยอะ เดี๋ยวเพื่อนบอกว่าให้เขายืมแล้วมาทวงทำไมอ้าว ทวงสิเนาะ ยืมไปแล้วแบบ จะให้อย่างงู้นอย่างนี้หายเงียบกริบไม่ไปทวงได้ยังไงเนาะบีก็เดือดร้อนเป็นค่ะเพื่อนบีต้องเอาเงินอะ ไปเติมเน็ตนะเพื่อนบีต้อง เป็นยูทูบเบอร์บีต้องเติมเน็ตไปเฝ้าเพื่อนค่ะแกะดูนะเพื่อนว่าดีตังนี่ อันนี้ของเจ้าหนี้100นะเพื่อน100ไอ้ค่าลิปสติกหมดแล้วนะเพื่อนหมดเลยนะก็ขอบคุณเขาเนาะกี่บาทก็ช่างเขาเราเป็นเจ้าหนี้เราเก็บเศษตังค์ไปเรื่อยๆสมเพชตัวเองไหมเพื่อนอันนี้ แกะก่อนนะเพื่อนหนามากนะเพื่อน แต่บีบอกเพื่อนๆก่อนนะบีตั้งใจว่า บีจะไม่ซื้อกระเป๋าหลุยเนาะเพื่อนเนาะเพราะว่า มันไม่จำเป็นเนาะเพื่อนเนาะก็ถือกระเป๋าผ้าทุกวันนี้ก็ถือกระเป๋าผ้านะเพื่อนแล้วก็บีว่า จะเท่าไหร่ก็ช่างเนาะเพื่อนบีก็จะเดี๋ยวบีจะส่งไปให้เพื่อนบีที่เมืองไทยเนาะแล้วก็ ไปช่วยเพื่อนๆนะเพื่อนข้างบงข้างบ้านที่เขาน้ำท่วมนะเพื่อนเนาะเดี๋ยวแกะก่อนนะเพื่อน ก็จะไม่ใช้นะเพื่อนเนาะ กระเป๋าหลุยมันอาจจะดูดีดูหรูนะแต่มันคงไม่เหมาะกับบีสโรกกราวนะเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนๆถามว่าอะไรคือสโรกกราวสโรกกราวก็บ้านนอกเพื่อน ถือกระเป๋าหลุยแต่ไม่มีตังใส่มันก็ถือทำไมไม่ถือค่ะเพื่อนเนาะ ถือกระเป๋าผ้าของบีเนี่ยแหละดีแล้วใส่รองเท้าหนีบนะเพื่อน เก๋ๆเก๋กูดนะคะไม่มีใครมาปล้นเรานะคะเพื่อปลอดภัยนะปลอดภัยนะคะเพื่อน โอ้เยอะมากนะ โอ้เพื่อนเยอะมากอะ นับก่อน เพื่อนๆต้องดูไหมไม่ต้องดูเนาะเดี๋ยวบีนับก่อนนะคะ โอ้เยอะมากมีแต่แบงค์ร้อยนะเพื่อน โอ้เยอะมากยังไม่หมดอีก เยอะมากเพื่อน ให้มา3กระเป๋ารุ่นใหญ่นะเพื่อนกระเป๋าลุยรุ่นใหญ่ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวบีจะ เอาไปส่งให้เพื่อนเนาะเพื่อนส่งกลับเมืองไทยเนาะ ให้เพื่อนบีเอาไปบริจาคเขาเนาะช่วยคนนะคะเพื่อนเนาะ กระเป๋าลุยไม่ต้องใช้ค่ะมันไม่เหมาะกับน้องบีเนาะเพื่อนเนาะนี่แหละ ก็ขอให้เขาเจริญรุ่งเรืองเนาะเพื่อนเนาะ เขาโดนคนทำหมดตัวก็มีคนมาเมตตาเขานะเพื่อนเนาะ ชีวิตบีมีคนมาทำหมดตัวก็ขอให้บี ไม่ต้องมีใครมาเมตตาบีเนาะเพื่อนขอให้บีเจอ ไม่อยากรวยเนาะเพื่อนขอให้บีเห็นเขาเนาะเพื่อนเห็นเขามาได้มรดกเยอะๆอย่างเงี้ยเขามาให้บีน้ำใจเนาะก็ขอบคุณเขา ก็นึกถึงตัวเองนะเพื่อนนึกถึงว่า เออบีหมดตัวเนาะมีคนมาทำให้บีหมด แต่บีก็ไม่ได้อยากให้ใครมาให้บีเนาะบีขอแบบ เออต่อจากนี้ไปเนาะบีพยายามปลงนะเพื่อนพยายามปลง แบบว่าไอ้สิ่งที่บีเจอบีอาจจะไปเอาของเขามาชาติที่ลงที่แล้วหรืออะไรก็ บีก็ชดใช้กรรมไปแต่ถ้ามันไม่ใช่เขาก็รับกรรมไปก็แค่นั้นนะคะถามว่าให้บีอโหสิกรรมบีไม่อโหสิกรรมให้ใครนะเพื่อนเนาะบีทุกข์ แต่ว่าก็จากนี้ไปเนาะบีก็คิดบอกตัวเองว่าจากนี้ไปแบบว่า ขอให้บีเจอแต่มิตรที่ดีนะคนรอบข้างที่ดีบีไม่อยากรวยนะเพื่อนไม่อยากรวย ไม่อยากขวนขวายไม่อยากทำอะไรเพื่อใครอีกแล้วบีจะทำเพื่อตัวเองบีมีกินมีใช้แล้วก็พอแล้วเนาะเพื่อนเนาะก็เห็นเพื่อนบีโชคดีเนาะมี เนี่ยเห็นไหมเขามีมิตรที่ดีเขาก็มีคนมีน้ำใจให้เขาก็ ขอให้บีเจอคนที่ดีๆเหมือนเพื่อนบีบ้างเนาะเพื่อนเนาะแค่นั้นแหละ ขอให้เจอคนดีๆเจอคนรอบข้างที่ดีเนาะเพื่อนเรามีความสุขเลย ไปแล้วนะเพื่อน กระเป๋าหลุยของบีไม่ซื้อนะเพื่อนเดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนที่เมืองไทย ไปแล้วนะคะเพื่อนๆขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจน้องบีนะคะไปแล้วจ้าบ๊ายบายน้องบีมาเก็บค่าปรับให้เพื่อนๆดูเนาะ ว่ามันกี่บาทนะคะก็ถ้าเลขเป็นตังไทยก็หลายตังเนาะเพื่อนเนาะไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีนะคะ